อย่าลืมตะไคร้ไลค์แชร์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 19 แล้วเนาะ 19 กันยานะคะ 2564 นะคะ ให้แก่คนทุกวันเกิดเลยนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ดีๆ แล้วก็แม่นยำนะคะ คนวันอาทิตย์ขอ 3 ใบค่ะ วันที่ 19 กันยานะคะ สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ออกมาเป็น 10 ดาบนะคะ The Fool แล้วก็มี King of Wands นะคะ ถ้าออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการเรียกว่ามีความทุกข์นะคะ หรือว่าการเจ็บป่วยไม่สบายใดๆเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะ หรือว่ามันผ่านมาแล้วนะ สิ่งนี้นะคะนะ แล้วก็ในวันที่ 19 นี้แหละคุณจะได้ออกเดินทางแล้วนะคะ หรือว่าปลดปล่อยเป็นอิสระจากสิ่งใดนะคะ หรือว่าอาจจะได้ เริ่มต้นเดินทางเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะคะ หรืออาจจะเป็นการเดินทางใกล้ๆนะคะ ไปเที่ยวๆไปชิลๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เป็นได้นะคะ ทีนี้มี King of Wands เข้ามาอย่างนี้ก็คือว่าเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ยังน่าจะแบบว่าเป็นไปได้ด้วยดี หรืออีกในหนึ่งก็อาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ ให้ความเมตตาเอ็นดูนะคะนะเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ หรือว่า ยังมีผู้ใหญ่ในที่ทำงานให้การ support ที่ดีอยู่นะคะ หรืออีกในหนึ่งถ้าคุณตกงานนะบอกเลยนะคะ ถ้าคุณแบบว่าปุ๊บปั๊บฉับพลัน ออกจากงานเนี่ยคุณอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ หรือว่าหน้าที่การงานที่ดีก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปประจำการที่ใหม่ๆก็ได้ในเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอ่ะ ขอไพ่ทักพิเศษดีกว่า ไพ่บอกว่านี่ไงนะคะ เรื่องของการงานดีนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้แหละนะคะ หรือในวันที่ 19 นี้แหละนะ ผลมันจะออกมาดีนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนิดนึงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับการงานก็อาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะคะ มีคนไปมาหาสู่หรือมีข่าวคราวนะคะนะ อาจจะมีคนส่งข่าวบอกนู่นนี่นั่นนะคะ ได้หมดเลยนะคะต่อไปไปต่อค่ะ คนวันจันทร์บ้างนะคะ5ไม้เท้าออกมานะคะ5ถ้วยก็ออกมานะคะ และ5เหรียญก็ออกมา5 5นะ แต่ไม่ขำเลยนะคะไพ่5ใบไพ่3ใบนี้นะ5ไม้5ถ้วยและ5เหรียญนะคะ5 5 5 แต่คำไม่ออกนะคะ เพราะว่า5ไม้เท้าเนี่ยนะคะเขาบอกว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งนะคะ หรือมีอุปสรรคมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะภายในทีมงานนะคะ บริวารนะคะ หรืออาจจะมีการผิดอกผิดใจกันนะคะ มีความคิดเห็นที่ไม่สอดคล้องตรงกัน หรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้นะคะ แถมมี5ถ้วยนะคะ ยังจมกับความรู้สึกเก่าๆแบบเดิมๆนะคะ หรือว่าเรียกว่าปัญหาเก่ายังไม่คลี่คลายปัญหาใหม่ก็เข้ามาประเดประดังก็เป็นได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยชอบอมทุกข์นะคะ นึกถึงแต่เรื่องเก่าๆที่มันเคยผิดพลาดมาแล้วนะคะ ไม่ลืมไม่ move on สักทีนะคะ ส่วน5เหรียญนะคะเขาบอกว่าคุณจะมีความยากลำบากแน่นอนค่ะ ในวันที่ 19 นี้นะคะ มีความยากลำบาก มีความ เรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ราบรื่นหรือว่าเรียกว่าอะไรมัน นะชีวิตมันหนังชีวิตอะ <laughs> นะคะ ประมาณนั้นเนาะมีดราม่านะคะหรืออีกในหนึ่งก็คือว่าต้องระวังเรื่องของการเงินนะคะ การเงินไม่สู้ดีจริงๆในวันที่ 19 นะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะอ่ะไพ่อยากบอกอะไรคนวันจันทร์นิดนึงค่ะ เขาบอกว่าไม่เป็นไรค่ะนะ คุณจะไม่เป็นไรหรอกนะคะนะ มี Emperor ออกมาอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าคุณยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีผู้ใหญ่นะคะ ที่ให้ความเมตตาเอ็นดูนะคะนะยังมีตัวช่วยนะคะ หรือว่าลึกๆแล้วนะคะ เทวดาเจ้าที่เจ้าทาง ยังเอาใจช่วยคุณอยู่นะคะ ประมาณนี้นะ หรือว่า เขาจะมีการได้ พบเจอกับผู้ใหญ่ที่มีความเมตตานะคะ หรือคุณจะได้รับอำนาจนี้แหละจากคนที่เขา เป็นผู้ใหญ่นะคะ ให้ความช่วยเหลือนะคะ สนับสนุนคุณดีนะคะ การต่างประเทศดีนะคะนะเด่นนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็ขอให้ผ่านไปได้อย่างง่ายๆนะวันที่ 19 นะของแต่ละคนก็อาจจะแรงไม่เท่ากันเนาะ วันอังคารบ้างนะคะ วันอังคาร 8 ดาบนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ และ3ไม้เท้านะคะ คนวันอังคารเขาก็บอกว่าตอนนี้นะคุณค่อนข้างที่ติดกับพันธนาการใดๆอยู่นะคะ ความรู้สึกหรือร่างกายจิตใจนะคะ ไม่ค่อยสะดวกสบายนะคะ หรือมีความอึดอัดคับใจนะคะแม้มีความทุกข์ความกังวลไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะคะนะ แล้วก็เขาบอกว่าอาจจะมีเรื่องของการจับจ่ายนะคะนะแต่ว่าคงจะมีสภาพคล่องหรือว่า มีอำนาจการจ่ายอยู่พอสมควรนะคะ ก็คือว่าต้องจ่ายกับไปซึ่งอะไรบางอย่างนะคะนะอาจจะเป็นของที่คุณอยากได้นะคะ เป็นของที่จ่ายแล้วดีใจก็ได้นะอันนี้นะจ่ายแล้วเสียใจก็ได้ นะเพราะว่ามันแต่ว่ามันมีอำนาจการจ่ายก็แล้วกันนะคะ ตัวควีนเหรียญเนี่ยนะแล้วก็ในส่วนของ3ไม้เท้านะคะบอกว่าเรื่องการงานมีความมั่นคงดีนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะการงานเนี่ยหรือภาระหน้าที่นะคะอาจจะมีการขยับขยายนะคะให้มันใหญ่โตนะคะ หรือว่าเติบโตมากขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น หรือคุณเนี่ยกำลังมองอยู่นะคะกำลังมองอยู่หาลู่ทางที่อยากจะยิ่งใหญ่กว่านี้นะคะ หรืออยากจะมีการเดินทางออกไปข้างนอกนะคะ ประมาณนี้อ่ะขอไพ่ทักพิเศษ1ใบ ไพ่บอกว่าให้ระวังเรื่องของความปุบปับฉับพลันใดๆอาจเกิดขึ้นได้นะคะนะอาจทำให้ตกอกตกใจต้องระวังนิดนึงคนวันอังคารต้องมีสติในวันที่19ให้มากๆนะคะนะโอเคต่อไปไปต่อที่คนวันพุธนะคะ คนวันพุธ3ใบ เดทนะคะวันพุธ Hangman อีก แล้วก็3ไม้เท้าออกมานะคะ เขาบอกว่าคุณนะ คนวันพุธอาจจะมีเรื่องต้องจบต้องเจ็บต้องจากนะคะหรือว่าได้รับข่าวคราวที่มันไม่ดีนักนะคะอาจจะมีเรื่องของการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะหรืออาจจะเป็นการเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่สบายนะคะป่วยนะคะหรือว่า จบสิ้นอะไรบางอย่างก็ได้นะหรือว่าจะไปหาหมอเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายได้หมดนะคะในวันที่19นี้นะแถมมันมี Hangman อย่างเงี้ยนะคะอันนี้รถราเสียก็ได้ด้วยนะตัว Death นะคะแล้วก็ Hangman ออกมาอย่างนี้นะคะต้องระวังนะคะเพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับอุบัติเหตุก็เป็นได้นะคะนะ Hangman เนี่ยเขาต้องระวังเรื่องของกระดูกนะคะศีรษะนะคะแล้วก็การที่ สมมุติว่าถ้าคุณป่วยเนี่ยคุณอาจจะไปไหนไม่ได้สักระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ แล้วก็ในส่วนของ3ไม้เท้าเนี่ยดีว่ามันยังมีความมั่นคงนะคะหรือว่ามีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนี้ที่ฉันเห็นว่ามันเป็นเรื่องของการเดินทางนะยานพาหนะและกันที่จะต้องหยุดอยู่นิ่งๆนะคะก็อยากจะให้คุณระวังเรื่องการขับรถขับราหรือยานพาหนะให้เป็นพิเศษนะคะนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ไม่ได้ตีความหมายหรือว่าทุกคนไม่ได้เป็นความหมายเดียวกันอย่างนั้นนะคะมันก็อาจจะเป็นในเคสกรณีที่ว่าถ้าคุณจะต้อง ไปพักรักษาตัวนะคะแต่ว่าเรื่องของการงานเนี่ยมันกำลังขยายเนี่ยนะคะมันก็ยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะหรืออาจจะได้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องงานในช่วงนี้ก็เป็นได้นะคะนะ ต้องระวังเนื้อระวังตัวกันสักนิดนึงนะ ขออนุญาตเปิดไพ่ทักพิเศษแล้วกัน คุณจะมีความหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นด้วยนะคะในวันที่19นี้นะคะ ขอให้มันเป็นเบาๆที่สุดก็แล้วกันเนาะอย่างแค่แบบว่าได้ข่าวแบบว่าเนี่ยเพื่อนไปโรงพยาบาลนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า มีคนไปโรงพยาบาลแล้วเราต้องกักตัวไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แค่นั้นเองก็ขอให้เป็นเบาที่สุดอะนะคะ คนวันพฤหัสค่ะ3ใบ6ดาบนะคะ อัศวินเหรียญ และ The Wheel of Fortune ไพ่ของคนวันพฤหัสดีนะ ก็คือ6ดาบเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง move on movement นะคะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะมันค่อยๆเป็นไปอย่างช้าๆแต่ว่า ชัวร์นะคะ แล้วก็เรื่องของเครดิตการเงินหรือว่าเงินลงทุนใด ๆ หรือว่าการรอเงินใด ๆ ที่คุณรออยู่จะได้รับนะคะ แล้วก็มี The Wheel of Fortune เข้ามาอย่างนี้ อาจจะมีเรื่องของสมบัติพัสถานที่ดินนะคะ มรดกนะคะนะก็เป็นได้นะคะ เข้าไปเกี่ยวข้อง หรืออีกนัยหนึ่งเขาบอกว่าดวงคุณเปลี่ยนแล้วนะ ดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนนะคะ ถ้าใครที่ไม่ดีมาตลอดมันจะกลายมันจะพลิกกลายเป็นดีแล้วนะคะ ก็คือร้ายพลิกดีนะคะ แต่ถ้าใครที่ดวงดีมาตลอดให้มันระวังพลิกร้ายนะ เพราะตัวนี้คือมันจะพลิกนะคะ พลิกขึ้นพลิกลงนะคะ ถ้าขึ้นสูงมันจะลงต่ำถ้าลงอยู่ต่ำมันจะขึ้นบนนะคะนะ แต่ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของดวงชะตาพลิกผันเนี่ยก็ให้น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินนะคะ ที่ดินนะคะ หรือสมบัติพัสถานใด ๆนะคะ ที่คุณอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องก็ได้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ไพ่ทักพิเศษนะคะไพ่ทักพิเศษบอกว่าเรื่องของออนไลน์ค่ะอินเทอร์เน็ตนะคะนะหรือว่า คุณอาจจะช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีการติดต่อสื่อสารนะคะเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์อินเทอร์เน็ตนะคะ Wi-Fi นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยให้ตรวจเช็คนะคะ เพื่อการติดต่อที่มันจะได้ราบรื่นนะคะหรืออีกนัยหนึ่งเขาบอกว่าคุณอาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องเลือกนะคะต้องเลือกนะคะต้องเลือกเพียงหนึ่งเดียว อาจจะมีสองทางที่คุณจะต้องเดิน แต่ว่าคุณเดินได้แค่ทางเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ที่คุณลังเลนะคะไพ่ก็ทักเตือนมานะคะก็คิดให้รอบคอบแล้วกันเนาะนะคะ ต่อไปไปต่อที่คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์7ดาบนะคะ Temperance นะคะ และ4ถ้วยนะ คนวันศุกร์ก็นะคะ ยังเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งโยกย้าย import export นะคะ การเปลี่ยนแปลงอยู่นะคะนะ เอ๊ะเมื่อวานนี้ก็เปลี่ยนแปลงไหมว่าวันก่อนก็เปลี่ยนแปลงไหม ดิฉันแบบเหมือนคุ้นๆนะแต่จริงๆเอาจริงถามมันจำไม่ได้นะคะ ก็คือรู้สึกว่าคุ้นๆว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มันออกมาคู่กับ Temperance อย่างเงี้ยนะ มันคือมันเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแล้วคุณต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างโยกย้ายอะไรบางอย่างนะคะ ที่อยู่อาศัยบ้านช่องการงานนะได้หมดนะคะ หรือว่ามีการขนส่งเกิดขึ้นนะคะนะย้ายประเทศหรือเปล่านะคะย้ายจังหวัดนะคะ หรือว่าเอาเฟอร์นิเจอร์ไปส่งนะคะ ประมาณนี้เนาะเป็น LINE MAN ก็ได้ <laughs> เป็นแพนด้าก็ได้นะคะนะแล้วก็เขาบอกว่ามีความหงุดหงิดค่ะนะคะมีความหงุดหงิดไม่ได้ดังใจนิดนึง ไม่เป็นไปตามเป้าหมายนิดนึงนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษดีกว่า เขาบอกให้ระวังขอเรื่องของการเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะคะ ต้องระงับอารมณ์ให้ดีนะคะ หรือว่าต้องระวังเรื่องของผู้บังคับบัญชา หรือคนที่มีอำนาจมากกว่า อย่าเข้าปะทะนะคะ ตามนี้เลย ต่อไปวันเสาร์นะคะ โหวันเสาร์ได้ King Midas King เหรียญนะคะ แล้วก็7เหรียญนะคะ แล้วก็3ถ้วย เขาบอกวันเสาร์นะ จะมีเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ ดีนะคะ มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ7เหรียญก็ ยังเป็นการที่แบบว่าคุณพยายามที่จะต่อยอดเงินอยู่นะคะ แต่ว่าตอนช่วงเนี้ยมันลงทุนลงแรงก็คือต้องทำไปก่อนนะ เพราะว่ามันยังไม่เห็นผลนะคะนะ หรือมีแพลนแล้วล่ะนะ คิดอยากที่จะทำอะไรนะคะ แต่ว่ายังไม่ทำก็คือว่ายังทำไม่ได้หรือว่าต้องรอก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันยังได้อย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็3ถ้วยเกิดเรื่องมงคลค่ะ เกิดเรื่องดีนะคะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าได้พบปะพบเจอพูดคุยกับคนเก่าๆนะคะนะ แล้วก็ สนุกสนานกันนะคะ มีเรื่องเซเลบรตนะคะ จัดเลี้ยงหรือว่า งานมงคลเกิดขึ้นนะคะนะก็เป็นเรื่องดีๆค่ะ3ถ้วยนะคะ หรือมีคนนำพาข่าวดีเรื่องดีโชคดีมาให้นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษคนวันเสาร์นิดนึงค่ะ ออกเรื่องออนไลน์นะคะ หรือว่าการตัดสินใจเหมือนกันเหมือนกับคนวันศุกร์เลยใช่ป่ะวันศุกร์ป่ะหรือวันพฤหัสนะก็ คุณต้องพยายามที่จะ ตั้งสติหรือการคิดนะคะมันจะมีการเลือกหรือว่าการ เรียกว่าอะไรอ่ะ การตัดสินใจนะคะนะอย่างใดอย่างหนึ่ง อาจจะตัดสินใจในช่วงนี้ไม่ได้นะคะ ก็ค่อยๆคิดไปไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องถ้าเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตก็ต้องคอยดูนะคะตรวจเช็คให้ดีๆ หรือว่าคุณอาจจะได้ติดต่อออนไลน์กับใครบางคนนะที่เป็นเนี่ยนะนำพาเรื่องของความโชคดีมาให้คุณก็เป็นได้นะคะนะ ตามนี้เลยไพ่ไม่แย่นะไพ่ดีนะคะจริงๆแล้ว จบแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดทั้ง7วันเกิดนะคะขอให้ทุกคนมีวันที่19ที่ดีนะคะขอให้ทุกคนผ่านมันไปได้อย่างง่ายดายนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ